Drop the bass.
สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วทารานะครับกับเกมสปอร์ ขอโทษก็ห่างหายไปนานพอสมควรเนื่องจากติดสอบนะครับ ก็เลยอืม ทำไมรู้สึกเสียงเกมมันจะดังๆ โอเค เดี๋ยวดิ โอเค โอเค ก็กับเกมสปอร์นะครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับการเอ่อ มีเอ่อวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะครับ ตั้งแต่จุลชีพ จนไปถึงยุคอวกาศเลย ช่วงท่องเที่ยวอวกาศ โอเคท่องอวกาศนะโอเค ก็อืมก็เล่นไปก็ ถามว่าไกลไหมก็ไม่ไกลเท่าไหร่ <laughs> จนก็ อืมครับว่าไงดีอะ เออจะมาเริ่มดาวใหม่จะมาเล่น ถามว่า เอะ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 หมุนไงโอเค ก็ ถามว่าผมซื้อเกมนี้มาหรือเปล่าเปล่านะครับ ก็ ถามว่าซื้อหรือโหลดก็ โหลด <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่คอมผมนะครับก็เลยว่าอืม ก็ ไม่ซื้อดีกว่าก็เลยไม่ซื้อก็เลยโหลดมาติดไว้เฉยๆ ก็เลยแต่ว่าเนื่องจากหายไปนานก็ต้องไถ่โทษ ด้วยการ เอาคลิปมาลงซึ่งอาจจะมีคนดูไม่มาก แต่ก็อยากให้คนดูมีความสุขกับคลิปพวกนี้ โอเค ก็จะมาเริ่มดาวใหม่กันเลย ก็เล่นไปแค่ดาวเดียวอะอืม โอเคมาเล่นดาวใหม่เลยตั้งแต่ช่วงจุลชีพเลย เราจะเป็นเลือกเป็นสัตว์กินพืชหรือกินเนื้อดีครับ อ่ากินเนื้อ โอเคนี่คือการเล่นเป็นสัตว์กินเนื้อครั้งแรกของผมนะครับ อะไรอะ ไม่ใช่ ทีม ไม่ใช่ทีม โอเค กลับไป กลับมาใหม่ โอเค โอ้โห แย่กว่าเดิมอีก อันนี้ก็ไม่ดี โอ้ย อันนี้แย่กว่าเดิม อันนี้หนักกว่าเดิม เฮ้ย ตัวนี้พอรับได้ โอเค อะไรอะ อะไรอะ ไม่ใช่ที่อะไรสักอย่าง เอ้า ช่างมัน ไปเลย ระดับปานกลาง ปกติ โอเค ชื่อดาวเคราะห์ ชื่อ ดาว ชื่อดาว ดาว ดาว มูมู มูมู โอเค ชื่อดาวมูมู โอเค มากันเลย ก็ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดวงอาทิตย์อยู่ดวงหนึ่ง ที่ตั้งอยู่เฉยๆ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรเลย โอเค แล้วจู่ๆก็มีอุกกาบาตโผล่มาแวว ซึ่ง แว้นผ่าน เอ่อ ดวงอาทิตย์ไป แล้วก็มาเจอกับ ดาวเคราะห์มูมู แว้นมาอย่างเร็วครับ เริ่มแตกตัวครับ เริ่มกระจายฝูงครับ ไปตกตามแอ่งน้ำต่างๆครับ ตูม เกิดเป็นโรคานถุย เล่นมุกอะไรปะ โอเค ตอนนี้เริ่มกระจายฝูงแล้ว โอเค ส่วนตัวเราก็ดำดิ่งลงไปถึงห้วงใต้ทะเลลึกนะครับ โอเค มากัน โอเค กินเนื้อ เสียง เสียงดนตรีดังไปเปล่าวะ เดี๋ยว โอเค มันบอกให้กินเนื้อ สี่ชิ้น ห้าชิ้น โอเค งำชิ้นที่หนึ่ง งำชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามยืนนู่น ไปเร็ว ไปเร็ว จะตั้งชื่อตัวนี้ตัวว่าอะไรอะ อะไรอะ ไม่ ไม่มีอะไร สิ่งมีชีวิต เนี่ย เย้ เราโตแล้ว ไม่กอด ไม่น่าเชื่อ โอเค ต่อไปภารกิจต่อไปให้ทำอะไรล่ะ ไม่มีเลย อ้าว เหตุสุดวิสัย มี เอ่อ สิ่งมีชีวิตโดนกิน <laughs> แล้ว เอ่อ ได้โล่ โล่รางวัล ถุย เห็นเหรียญชิ้นส่วน ชิ้นส่วน โอเค แล้วก็ไปเก็บมัน เก็บมันนะครับ ไม่เก็บเผือก ถุย โอเค ช่วงนี้เกม Minecraft ก็ปล่อยทิ้งไว้ <laughs> มันบอกให้หาคู่แล้วก็หาคู่ครับ โอเค เรามีตังค์อยู่สิบสองบาทเอ้ยกินเนื้อก่อน กินเนื้อก่อน ไม่ อย่าพึ่ง อ่ะช่างมัน เราเป็นตัวเมียอะไรเนี่ย เราเป็นตัวเมีย ไม่ ไม่เป็นไร รู้สึกจะดูอุบาทนิดนึง แต่งสีใหม่ สีแดงก็แล้วกัน เราจะชอบสีแดงเอาสีแดง อ่าอันนี้ส้ม แดงดิ เออ แดง โอเค เราจะเอาลายแบบไหนดี ลายเท่ๆ เออ ของตก โอเค เอาลายแบบไหนดี แบบนี้แหละ แบบนี้มันไม่มีลายเลย อันนี้เหมือนปลาเกินไป อันนี้เหมือน นั้นกันไป อันนี้ นี่ จุดไป นี่ อย่างนี้ ไม่สวย เรื่องมากนิดนึง อันนี้จุดไป เฮ้ย นี่มันก็ไม่ใช่แนว ไม่ เรื่อง เรื่องมากนิดนึง โอเค เอาอันนี้แหละ ตั้งชื่อมัน ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี นึกก่อน ชื่อแดง เออ ไอ้แดง ไอ้แดง ตั้งชื่อแดง ตั้งชื่อแดง อ่า เขียน จะ R E D เลส แดง โอเค ไอ้แดง <laughs> ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ไอ้แดงนะครับ โอเค ไปเลย เลส แดง เขียนถูกเปล่าวะ R E D ถูกอยู่ โอเค ไปไปไป เฮ้ย ตัวอะไรอะ น่ากินจัง หน้าหม่ำ หน้าหม่ำ งับ <laughs> เกมนี้ก็มีความสุขกับการกินสิ่งมีชีวิตตัวอื่น เฮ้ย อย่าแย่งดิ ไอ้บ้า แย่งอาหารข้า ตายซะ ตาย ตาย กลับมาเลย ตาย โอ้ ดูมันตาโตใหญ่เลย <laughs> ตาย ตาย ตายซะ ตาย ฮ่าฮ่าฮ่าฆ่าได้แล้ว งับ งับ อืม อ่ะ ตัวอะไรวะ พอดี สัตว์กินพืชเหรอ เจ้ากินพืชเหรอ เจ้าบังอาจกินพืช ตายซะ งั้น เหมือนเราชั่วร้ายมาก เฮ้ย ตัวอะไรน่ะ ไม่ น่ากลัวจัง หนีเร็ว หนี หนีสุดชีวิตเลย ไอ้แดง วิ่ง ว่าย ว่าย อะไรก็ช่างอะ เหมือนเป็นพวกปลาเลย เฮ้ยอย่าอย่าเออ เร็วๆไอ้แดงว่ายต่อไป ไอ้แดง เร็วว่าย โอ้ยไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงเร็วไอ้แดงว่ายต่อไปไอ้แดงว่ายต่อไป เร็วเร็วหนีหนีจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วเร็วไอ้แดง เร็ว อ้าว โอ้ไม่ไม่ไม่เออจะตายเอาแล้วจะตายแล้ว ข้าจะลาโลกนี้แล้วเหรอ ไม่ ข้ายังหนุ่มอยู่เลยนะ ไม่เฮ้ยอย่าจิ้มข้าเออเฮ้ยอย่าอย่ากินอ่ะ แหมตายเลย ตาย โดนลุมสกรรมตายเลยนี่เป็นการ เล่นเป็นสัตว์กินเนื้อครั้งแรก ก็อาจจะเอ้ยไอตัวอะไรน่าคุณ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 เอ้ยเออกัดข้าเจ้ากัดเหรอเจ้ามึงอาจกัดข้าข้ากินแย่งเนื้อเจ้านี่ ฟันมาตีกันเนี่ย แงม แง่ข้ากัดเข้าแล้ว เฮ้ยหนีเป็นไหนอ่ะ พวกนี้ว่ายเร็วจัง เนี่ย การ์ตูนมัน อ้าว อย่าว่ายหนีอย่าอย่าหนีนะ อ่าช่าง เจ้าเจ้า ไม่ไม่อาจหนีปากข้าได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนีไปหนีถอย ถอยไปเฮ้ยอีกแล้ว อีกแล้ว จะตายอีกแล้ว เฮ้ยหนีเร็วหนีเร็วไอ้แรงไอ้แดงเร็วเอ๊ะตายอีกแล้วไง การปกติเป็นสัตว์กินพืชมันก็ไม่ตายบ่อยขนาดนี้นะ น่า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 เงียบ เงียบ เดินไปซะหนีไป อย่ากินพืชกองนี้มันอาจจะมีพิษ โอเค เราจะเริ่มมาหาคู่กัน รวบรวม ไอโลนี่ ไอตัวอะไรอ่ะ เหมือนเราจะตัวเล็กกว่าตัวเมียทุกไอตัวผู้ทุกทีเลยเพราะหรือเพราะว่าเราเป็นตัวเมียก็ไม่รู้ พ่อมันก็ไม่บอกเพศไว้ โอเคเรามีน้ำอยู่ ใช่งั้นเราจะมาแปะไว้ เพื่อการโจมตีที่มากขึ้น แล้วเราทำการติดหนวด ไง ติดหนวดเพื่อกิน พวกนี้ให้ได้ด้วยดีไหมอย่าพึ่งดีกว่า เก็บตังค์ไว้ โอเค อันนี้เท่านี้เราจะได้มีอะไรไว้จิ้มคนอื่นแล้ว เอ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมาดิไงเอา เฮ้ย เป็นไง เป็นไง เจอหนามค่ะ กลัวอะไรดิ เอา เออเออเฮือเป็นพิษ แก๊สเป็นพิษเอ้ย ตายซะ เฮ้ย อย่า อย่า เออเฮือเฮือจะตาย เฮือจะตายเอา เฮ้ย พวกนี้มันมี skill ว่ายน้ำเร็วอยู่นี่หวะ ตายไปซะ ตาย เจ้าพวกเจ้าต้องตาย เย็ด เย่ เงียบ เงียบแล้วได้ เราได้ไอ้นั่นมาแล้ว ครีบ เหลืออีกกี่ชิ้นวะ ว่าหลายชิ้น ไง ว่ายมาหาทำไม ว่ายมาหาทำไม หนีเร็ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ตัวอะไรก็ไม่รู้ น่าเกลียดน่ากลัวมาก หนีเร็ว หนีเร็วไอ้แดง ว่าย ว่ายไปไอ้แดง ว่าย ว่าย ว่ายไป ว่ายไป น้ำทิ่มปากมันแอะ ตายเลย ไอ้แดง เจ้าตายไปกี่หนแล้ว เจ้ารู้ตัวไหม สามหนแล้วนะ ไอ้แดง เอ้ย ไอ้แดง มีตังค์อยู่ตั้งยี่สิบบาท เดี๋ยวไปอัปเกรดไอ้นั่นทีหลัง ฮ่า เหมือนจะว่ายตามพวกนี้ไม่ค่อยทันละ เหมือนจะเริ่มแก่ตัว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันไม่ว่ายหนีอะไรมา เราก็ว่ายหนีด้วย เฮ้ย ถ้ามันยาวก็ตัด อาจจะตัดแบ่งเป็น part part ง่ำ อ๋อ ยังไม่ตาย ถึกไปแล้วนะ เจ้าเนี่ยมันถึกเกินไปแล้ว ถึกเกินกว่าจะเป็น ปลาแล้ว เนี่ย เนี่ย เอาเอาหนีไป เออ ดีมาก เอ้ย เพื่อน เพื่อน เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นเพื่อน เพื่อน อ้าว เพื่อนหาย อ้าว ไอ้เจ้าบ้า กินเพื่อนข้าเหรอ ตายซะ นี่ ตายซะ เจ้าบ้า กินเพื่อนข้า เจ้ากินเพื่อนข้าเหรอ เจ้ากินเพื่อนข้าเหรอ เจ้า เอ้ย เออ เจ้าบังอาจกินเพื่อนข้า เจ้าบังอาจกินเพื่อนข้า เจ้าบังอาจกินเพื่อน อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมอ้าปากค้างไม่งั้นนะ อ้าว ตาย <laughs> เจ้าบังอาจกินเพื่อนข้า เฮ้ย หนีแล้วไอ้แดง หนี ไอ้บ้า ไอ้แดงจะตายอีกหนละ ตายกี่หนละดูกัน หนึ่งหน สองหน เฮ้ย สี่ ห้า ห้าหนแล้ว ไอ้แดงเอ้ย ไอ้แดง ตายหลายรอบเกินไปแล้วนะ ลองหาคู่ดีกว่า เอ้ย มา เอื้อ จะตาย จะตาย เอื้อ ตาย เอ๊ะ เออ ตายเพราะพิษ ตายหกรอบแล้วนะไอ้แดง ว่าไง เอ้ย ไอ้ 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 ไอ้เอ้ย อย่าลุมดิ ไอ้พวกนี้ ไอ้เจ้า เออ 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 อย่าลุม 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 ข้าไม่ชอบ ข้าไม่ชอบให้คนอื่นลุม เดี๋ยวข้าไปลุมคนอื่นเอง เอาโดนจิ้มแค่นี้หนี เดี๋ยว ว่ายต่อไปไอ้แดง หาสิ่งมีชีวิตกินต่อไป อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ อ่า ในท้องทะเล เฮ้ย อย่าหนีสิไอ้ปลาน้อย มันหนีเร็วมาก เอ้ยเพื่อน เราเจอสิ่งมีชีวิตคล้ายกับเราแล้ว เนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้ข้าจำได้ว่าเจ้าฆ่าข้าใน ฆ่าข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า อย่าจิ้ม อย่าจิ้ม อย่าจิ้มข้า หนีแล้วไอ้แดง เออ เกือบตายแล้วล่ะ ไอ้แดง เจ้านี่ ตัวนำปัญหาชั้นดี อ้าว อ้าว เราไปจิ้มตาเขาทำไมนะ ไอ้แดงหาเรื่องใส่ตัวแล้ว ไอ้แดง เร็ว หนี เออ ดีมากไอ้แดง อันนี้เจ้าหนีได้ ว่าไงเพื่อน เราจะหาสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆกินต่อไป เอ้ย นี่ไง ตัวนี้ ตัวนี้นี่ นี่ กิน เราจะมากินมัน กินมันดิ กิน กิน เอามาปากชนกันดิ ตายไปซะ ไอ้บ้า เอะ เอาตายเลย เราตายละ โอ้ย เจ็ดรอบแล้วนะ ไอ้แดง แล้วทำไมตายบ่อยกันอย่างนี้ เออ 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 อย่า เอ้ย เราต้องกินในตัวนั้นให้ได้ อย่า อย่า หาคู่ก่อน เฮ้ย จะตายอีกแล้ว จะตาย จะตาย เร็วเร็วเร็วไป เออ หาคู่ทัน เอ้ย เราจะปรับแต่งให้เราว่ายเร็วขึ้นนะครับ เราจะทำให้ไอ้แดงมันว่ายเร็วขึ้นได้ โอเค ติดขี้ไปมัน โอเค ไอ้แดงจะว่ายเร็วขึ้น ปาก เราไม่มีตังค์พอซื้อปากที่กินพืชให้มัน โอเค แต่ไม่เป็นไร แต่คงจะว่ายเร็วขึ้นนะ โอเค มันว่ายเร็วขึ้นจริงด้วย เอ้ยเพื่อน เจ้าโดนลุมเหรอ เจ้าโดนลุมทำร้ายเหรอฮะ เจ้าทำร้ายเพื่อนข้า สายพันธุ์เดียวกับข้านะ เจ้าเห็นไหม มันเป็นสายพันธุ์เดียวกับข้า เข้าใจไหม อ้าว โดนจิ้มแค่นี้วิ่งหนี โดนจิ้มแค่นี้วิ่งหนี อ้าว ตาย เฮ้ย เนื้อ ข้าจะมาแย่งเนื้อเจ้า แง่จิ้ม เออ อ๋ออ๋อโดนจิ้ม อ๋อจะตายอีกแล้วจะตายเอาอีกแล้ว อ๋อ ทำไมโลกนี้มันช่างลำบากยากเข็ญเหลือเกิน เร็วเร็วว่ายหนีว่ายหนีว่ายหนีเออ เร็วเร็วเร็วว่ายตาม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  ว่ายตามว่ายตามไง เยสได้เนื้อแล้วเงี้ย เงี้ยเงี้ย เฮ้ยไอตัวดูดเอื้อเอื้อตาย โดนมันดูดตายเลย มันดูดเราตายเลยแฮะ เฮ้ยข้าจำได้เออ พระเจ้าเนี่ยมันเคยไล่กัดข้าหรือเปล่าฮะ เนี่ยกินกิน กิน เนี่ยเอาตัวหนามตัวอื่น ทิ่มอีกจะบ้าเออ จะตายเพราะหนามตัวอื่นนะ เนี่ย กัดมัน กัดมัน ฆ่ามันแดงไงอย่างนั้นแหละดีมาก กินเนื้อดิเออดีมากไอ้แดง ปลาไอ้ปลาตัวน้อยไอ้ปลาตัวน้อยนิด เจ้ามาให้ข้ากินซะดีๆ เงียบ เงียบ เงียบเย็ดเหมือน ตัว เงียบ แอม อ๋อจะบ้ากัดข้า โอเคเราจะได้ไฟฟ้ามา เงียบ เงียบกินมันกินมันเร็วเออกินมันได้ เอาเออช็อตขา เจ้าบังอาจช็อตขา เงียบ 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 เกิดอะไรขึ้น อ้าวตายแล้วอ๋อ โอเคจะเรียกเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยหนีเร็วไอ้แดง น่ากิน่ากลัวมาก โอ้โห เออ เออ แดง เฮ้ยไอ้แดงหนีเร็วแดง แดงเออเออจะช็อตเออตาย ไง ตายเพราะโดนช็อต